ใช้ดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ คือกิเลสตะกับดับ ทายคำถามอีกแล้ว อี พี ที่ถูกก็ จำไม่ได้ น่าจะ อี พี ที่สามแล้วมั้ง อี พี ที่สามแล้วเนาะอืม อี พี ที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่า แบบ อืม เริ่มข้อที่หนึ่งเลยแล้วกันนะคะ ห้ามโกงห้ามใครกล้าเลข นะ มานะคะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า อืม จุดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่นะคะ หารไปเลย <laughs> หาร หารซิก หารซิก หารหารอะไร หาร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  หารเจ็ดร้อยแปดสิบเก้านะคะ หารเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าค่ะเจ็ดร้อยแปดสิบเก้านะคะ เจ็ด ร้อยแปดสิบเก้า นะคะทำตามนี้แล้วก็เขียนหารเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าค่ะ มา ให้เวลา สองนาทีพอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หนึ่งนาทีเรียบร้อย อีกหนึ่งนาที หกสิบใช่ไหมหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หมดเวลา น้ำกันแล้ว ได้กันหรือยังคะ ให้เวลาอีกยี่สิบวิสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หมดเวลาละ ให้เพิ่มยี่สิบไปเลยนะ มาเริ่มไปเลยเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า โอ้ my god โอ้ my god ใครจะไปตอบได้ โอ้ my god ใครจะไปตอบได้วะ ใช่ใช่ไหมคะ ทุกคนคิดเหมือนกันใช่ไหม ใครจะไปตอบได้อะ โอ้หมื่นล้านเลยเหรอ อืม หนึ่งหมื่นล้าน ห้าล้าน หกพันเก้าร้อย หก หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดโอ้โหเยอะมาก อย่างเยอะ แอปเล็กตั้งนานนะ ข้อต่อไป นะคะเอามาเออคราวนี้เอาง่ายๆแล้วกันนะ เอาเป็นบวกกันนะคะบวกกันนะคะ อ่าคูณดีกว่า คูณนะคูณคูณนะคะใคร อ่ะยี่สิบสามนะคะคูณหกค่ะ เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหมน่าจะไม่เห็นนะหวังว่าจะไม่เห็นนะ อือหือให้ เมื่อกี้น่าจะเห็นกัน ให้เวลาประมาณสามสิบวิอ่ะ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ครบแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่ หกนะคะ น่าจะทันกันนะน่าจะทันกันนะ นะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดว้าวหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ น่าจะเห็นกันตั้งนานแล้วเนาะ เมื่อกี้มันเห็นไงก็เลยแบบ ลบแบบแบบแบบให้อ่านแค่สามสามสิบวิพอ อืมต่อข้อที่สามนะคะข้อที่สามไอคลิปเมื่อกี้อย่างเงี้ยนะ โอ้เจ็ดนาทีเหรอขายคลิปมาเจ็ดนาทีแล้ว อ่าข้อนี้ข้อสุดท้ายนะคะ สี่ร้อยห้าสิบหกค่ะ เฮ้ยทำไมไม่เขียนหกด้วยล่ะ คูณ คูณนะคะ อ่าสี่ร้อยห้าสิบหกนะคะ คูณยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามนะคะ คูณยี่สิบสามนะคะให้เวลาหกสิบวิพอหนึ่งนาทีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ อืม ถ้าใครตอบถูกหมดคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบด้วยนะคะ ทั้งข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะคะ เอ้นี่ข้อที่สามน่าจะข้อที่สามนั่นแหละค่ะ ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ยี่สิบสามใช่ไหมคะเออยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ หนึ่งสิบร้อยพันหมื่น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปดค่ะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด ไปหนึ่งนะ ตัดภาพเลย ตัดภาพสิทำไมไม่ตัดภาพอ่ะ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ปุย